สวัสดีครับ วิธีการรีเซ็ตเรือนลิ้นเร่ง หรือ Learning รอบเดินเบา ของ เชฟโรเลต ออพตร้า หนึ่งจุดหก ซี เอ็น จี แบบ ไม่ใช้เครื่องสแกน ทำกันแบบ manual เลย เครื่องยนต์ตัวนี้ เรือนลิ้นเร่ง ลักษณะนี้ กล่อง อี ซี ยู อยู่ตรงนี้ลักษณะนี้ รหัสเครื่องยนต์ เอฟ สิบหก ดี สาม ซึ่งจะมีเงื่อนไขในการทำดังต่อไปนี้ กล่อง อี ซี ยู จะต้องยึดติดกับตัวถังอย่างแน่นหนาและต่อเนื่อง กับโครงรถหรือตัวถังก็คือเอ่อวัดด้วยมิเตอร์จากนี่มาหาตัวถังจะต้องต่อเนื่องกัน สายลม หรือสายแวกกัมต่างๆ ต้องไม่ปริแตก หรือรั่วไหลหรือหลุด ท่อร่วมไอดี จะต้องไม่มีการรั่วไหลของอากาศโดยเฉพาะบริเวณผิวสัมผัส ที่ต่อยึดเข้ากับฝาสูบ สายคอยหัวเทียน จะต้องไม่รั่วลงกาวหรือแตกร้าว สายไฟ ปลั๊กต่อเซ็นเซอร์ต่างๆ ต้องไม่เป็นขี้เกลือหรือแตกร้าว ผิวสัมผัสต้องสะอาด แบตเตอรี่ กระแสไฟต้องเต็ม โดยเฉพาะ กระแสไฟที่ไปเลี้ยงกล่อง อี ซี ยู กล่อง อี ซี ยู จะต้องไม่มีโค้ดหรือรหัสวิเคราะห์วิเคราะห์ค้างกล่อง ถ้ามีต้องซ่อมก่อน และเคลียร์โค้ดเอ่ออย่าอย่าเคลียร์โค้ดด้วยเครื่องสแกนก่อนทำการเอ่อ learning ถ้ามีโค้ดให้แก้ไขโค้ดให้เสร็จสิ้นก่อน ก่อนเริ่มต้นต้องเริ่มต้นจากอุณหภูมิเครื่องยนต์เย็น หรือจอดรถอย่างน้อยเป็นเวลาหกชั่วโมงขึ้นไป เดี๋ยวจะยืนยันโดยการวัด น้ำด้วยเทอร์โมมิเตอร์ ตอนนี้ก็แค่สามสิบองศาไม่ถึงดีนะก็คือยืนยันว่าตอนนี้เครื่องยังเย็นอยู่ อ่าก็ตรงนี้เลยก็ได้ท่อไอเสียเลยก็ได้นี่ อุ้ยอ่ายังไงก็เครื่องเย็น อ่าอย่าลืมปิดฝาด้วยล่ะ <laughs> ทีนี้เราก็เข้ามาในรถ คันเกียร์อยู่ตำแหน่ง P เบรกมือเอาลงนะครับ เปิดกุญแจออน ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ออฟ ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ออน ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ติดเครื่อง ปล่อยเดินเบาไว้จนอุณหภูมิได้มากกว่า แปดสิบห้า องศาเซลเซียส หรือ รอจนพัดลมหม้อน้ำทำงานหนึ่งครั้ง ทีนี้ขั้นตอนนี้มันอาจจะต้องใช้เวลาเดี๋ยวจะพักวิดีโอก่อน รอให้พัดลมทำงาน พัดลมไฟฟ้า หม้อน้ำทำงานแล้วทั้งสองตัวอ่าเดี๋ยวรอให้พัดลมเขาหยุดก่อนอุณหภูมิน้ำถึงแล้ว อ่าพอพัดลมหยุดแล้วเราก็เข้ามาในรถ ทำการ เร่งน้ำยาความเย็นให้สุด เปิดพัดลมเบอร์สุดท้ายกดปุ่ม เอ ซี ให้ติดเพื่อให้คอมเพรสเซอร์ทำงานใช้เวลา สิบ วินาทีนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ปิด เอ ซี เฉยๆ สิบ วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปก็ ดึงเบรกมือ เหยียบเบรก เลื่อนเกียร์มาตำแหน่ง D เปิดแอร์กด เอ ซี ทำงานทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมนับสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็ปิด เอ ซี อีกสิบวินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ ดับเครื่อง เลื่อนคันเกียร์ไป P เอาเบรกมือลง ปิดแอร์ก่อน อ่า ขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ถ้าจะใช้ทิ้งเวลาไว้หนึ่งนาทีก่อนที่จะติดเครื่องแล้วใช้งานเอากุญแจออกก่อนหนึ่งนาทีแค่นั้น ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนทำแบบ learning รอบเดินเบาแบบไม่ใช้เครื่องสแกน ถ้าเราทำตามเงื่อนไขของเขาครบทุกอย่างรับรองได้ยังไงก็สำเร็จครับ ขอบคุณครับที่รับชม